สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนา ชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน โลกนี้เหมือนดังละคร ช่างน่าอาทรท้อทอนดวงใจ มีแฟนกับเขา คนรักของเราก็มาจากไกล คนรวยแย่งเอาไป ย่ำยีหัวใจของเราแหลกลาญ ย่ำยีหัวใจของเราแหลกลาญ ไว้เขาประหารใจข้าในวาสนา ชะตาบ่ส่ง สาวอนงค์คือสิบ่อยากได้ อยากได้เอ้ย อยากได้ อยากได้ ไปนอนซ้อนกล่อมพะนาง เขาปิดเส้นทาง เขากางรั้วกั้น เขาเห็นโตฉันนั้นบ่มีคุณค่า โอ้ยวาสนาบ่สมเด้ โอ้ยวาสนาบ่สมเจ้า บ่สมเจ้า หดหู่อยู่อย่างผู้แพ้ สุดแท้แต่วาสนา วันใดขวัญใจหม่นหมอง นวลน้องเจ้ากินน้ำตา พี่เองเฝ้าภาวนา พี่เองเฝ้าภาวนา รอรับกานดาจากเด่น คนรวยกะจั่งว่าซวย คนสวยเขาเป็นคนรวย อ้ายเลยเสียท่า โอ้ยวาสนาชะตาขี้ร้าย ขี้ร้าย โอ้ย ขี้ร้าย ขี้ร้าย สิตายแม่นกะซ่างหัว ไม่หวั่นไม่กลัว เพราะตัวต้อยต่ำ ผู้หญิงใจดำเขาทำให้หมอง ประคับประคองหัวใจไว้ หัวใจไว้ หดหู่อยู่อย่างผู้แพ้ สุดแท้แต่วาสนา วันใดขวัญใจหม่นหมอง นวลน้องเจ้ากินน้ำตา พี่เองเฝ้าภาวนา พี่เองเฝ้าภาวนา รอรับกานดาจากเด่น คนรวยกะจั่งว่าซวย คนสวยเขาเป็นคนรวย อ้ายเลยเสียท่า เอ้ยวาสนาชะตาขี้ร้าย ขี้ร้าย เอ้ย ขี้ร้าย ขี้ร้าย สิตายแน่กะซ่างหัว ไม่หวั่นไม่กลัว เพราะตัวต้อยต่ำ ผู้หญิงใจดำเขาทำให้หมอง ประคับประคองหัวใจไว้ หัวใจไว้